แล้วก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ คือค้นกระเป๋าแล้วเทกระเป๋าแล้วก็ไม่มี ก็ตรวจดูทุกกระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้อที่จะเอาไปใส่เครื่องอะค่ะเฮ้ยพระเจ้า ถ้ามันหายไปอะเสียดายนะ สวัสดีค่ะ อยากขอบคุณพระเจ้าวันนี้มาเป็นคำพยานนะคะเรื่องนาฬิกาหายได้คืน มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ไปดำน้ำกับพี่น้อยที่กระบี่ แล้วทีเนี้ยตูนอะก็ถอดนาฬิกาเรือนนึง มันก็คือเรือนนี้นั่นเอง เรือนนี้ค่ะ ก็คือจำได้เลยว่าเอาใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายของพี่น้อยที่เอาไปใช้ดำน้ำด้วยค่ะ แล้วก็นั่งเรือไปกัน แล้วทีนี้ก็คือปรากฏว่าพอกลับมาที่พักเราก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ คือค้นกระเป๋าแล้วเทกระเป๋าแล้วก็ไม่มี แล้วก็จะเอาผ้าไปซักอะค่ะ พวกเสื้อผ้าเอาไปซักที่ร้านซักรีดอะค่ะ ก็ปรากฏว่าก็ตรวจดูทุกกระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้อที่จะเอาไปใส่เครื่องอะค่ะ โดยที่เราก็เอาใส่ด้วยตัวเอง ก็ปรากฏว่ามันก็ไม่เจอนาฬิกาเราก็เลยคุยกับพระเจ้าว่าเฮ้ยพระเจ้า ถ้ามันหายไปอะเสียดายนะ เพราะมันเป็นของขวัญที่สามีอะค่ะพี่น้อยซื้อให้ตอนที่ไปอิสราเอลด้วยกัน เป็นของขวัญที่แบบมันก็เป็นของขวัญแต่งงานอะที่เราไปแต่งงานกันที่อิสราเอลด้วย <laughs> ประมาณเนี้ยมันก็แอบเสียดายในใจแต่ว่าก็คุยกับพระเจ้าส่วนตัว แล้วทีนี้ก็คือว่าก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วมีอยู่วันนั้นนะที่เอาผ้าไปซักเสร็จปุ๊บก็เปิดผ้าดูปรากฏว่านาฬิกาเรือนนี้วางอยู่แบบเนี้ยบนผ้านี่เป็นผ้าแล้วก็วางอยู่แบบเนี้ยก็คือแบบเจอเลยเฮ้ยตกใจแล้วก็แบบขอบคุณพระเจ้า คือเพิ่มความเชื่อให้กับตูนไปอีกอะค่ะ เพราะว่าทุกเรื่องที่เราทูลขออะไรอย่างเงี้ยคือพระเจ้ารู้แล้วก็ได้คืนด้วยอะก็ดีใจมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือว่าก็พี่น้อยก็เลยแบบเฮ้ยลองถามแม่บ้านที่ดูแลซักรีดดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยไปถาม แม่บ้านซักรีดวันนั้นก็เขาก็แบบตกใจมากเลยเขาก็บอกลูกค้าเอาผ้าใส่ในเครื่องเองนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขานึกว่าเราจะไปว่าอะไรเขาอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ใช่แล้วก็บอกว่ารู้ไหมว่านาฬิกาเรือนนี้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วพอซักผ้าเสร็จก็เปิดมาแล้วมันก็แบบวางอยู่อย่างเงี้ยก็เจอแล้วเจ้าของร้านซักรีดก็อยู่ด้วยเจ้าของร้านซักรีดก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะลูกค้าถ้าเกิดว่านาฬิกามันไปปั่นในเครื่องด้วยเพราะว่าเครื่องมันปั่นแรงมากอย่างน้อยก็คือหน้าปัดต้องแตกแน่นอนเพราะเป็นแบบกระจกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นแหละก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เลยถือโอกาสนี้ก็ให้ QR code อะค่ะที่ประกาศเรื่องข่าวประเสริฐแล้วก็พูดเรื่องพระเยซูให้เขาฟังว่าเนี่ยพอพระเจ้านะที่ช่วยให้ของหายได้คืนน่ะแล้วก็เป็นคำพยานให้กับเขาด้วยเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ